สวัสดีครับมื้อนี้พอเขาสองเกลอนะครับ มื้อนี้มามหาลัยมหิดลสาลายานครปฐม สิพาไปเบิ่งต้นยางนาครับปลูกอ้อมมหาลัยนะครับ ไปบ้างครับวันที่นี่ ครับยางนาครับนี่ครับ ปลูกเป็นแถวงามๆครับ นี่ครับอยู่มหาลัย สาลายามหิดลครับผมนี่ นี่ครับพาไปเบิ่งครับ ข้างในเขาไปมหาลัยครับนี่ ออกมาแล้วว่าเขาไปแล้วเดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบนอกอันนี้เป็นคลองน้ำพร้อม นี่ที่เป็นต้นยางนาครับนี่ ประมาณ10 ปีเนี่ยครับ นี่ครับ ปลูกไว้หลายนะครับเป็น สิเป็นคู่ขึ้นประมาณ เมตร 20แล้วครับแล้วปลูกก็ไม่สองข้างพี่น้องมันเนี่ยงามๆเนี่ยพุ่นนะ เบิ่ง ต้นยางนานี่สูงประมาณ20 กว่าเมตรครับ นี่ครับ บรรยากาศดีๆด้วยครับตรงนี้หุ่นงามเลยวะ นี่ครับเป็นยางนา ต้นน้อยก็มีปลูกไม้เสริม นี่ครับ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยพี่น้อง ข้างในมีต้นหอกกระนี้ต้นนี้ใหญ่ครับฝุ่นกงไม้ข้างในแห้งงามครับมันเขาไม่ได้มหาลัยครับฝุ่น ครับ โอ้ยอุดมสมบูรณ์เย็นดีครับวะ นี่ครับปลูกต้นไม้มีประโยชน์สิล่ะครับงามพี่น้อง นี่ครับ บางอย่างหน้าครับ นี่ครับมือครับ ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง7 นิ้วครับ ตัวนี้ประมาณ10 นิ้วเดียวนี่ตัวนี้ งามไม่น้องมันได้ผล นี่นะครับปลูกไว้ ให้มันสั่งอากาศพี่น้อง โลกจะได้เศร้าฮ้อนครับช่วยกันปลูกด้วยพี่น้องเนาะ นี่ มื้อนี้สองเกลือก็จะพามาเบิ่งยางนานะครับ ได้อ้อมรั้วอ้อมมหาลัยมหิดลครับอ้อมเลยครับพี่น้อง ผักขี้เหล็กก็มีแต่ว่ามีหัวต้นกับพี่จันก็มีสาทอนก็มีถ้าฟังนี่มีแต่ยางนาครับผักขี้เหล็ก ระยะห่างนี่ก็ประมาณนั้น4 เมตรพี่น้องนี่จากต้นนี่มาต้นนี่นี่ แต่ว่าฟังคนเป็นถนนใหญ่นี่ ริมคู่นี่ท่านั้นจะเป็นตัวผักขี้เหล็ก ต้นคูน อย่างน่าจะปลูกฟังในติดริมคลอง ข้างในมันก็จะเป็นมหาลัยครับ คุณ นี่ครับมันสร้างความ ร่มเย็นร่มรื่นพี่น้องไม่มีประโยชน์พร้อมมึงเนี่ยโอ้อย่างน่าไม่งามมาวะ นี่นะครับพี่น้อง ผู้ใดปลูกกำลังสิปลูกนี่แหละครับ ถ้าได้ประมาณ10 ปีก็จะได้ประมาณนี้แหละครับนี่ครับนี่ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ8 นิ้วครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวผมไปรอบๆครับไปเรื่อยครับพี่น้อง โอ้ยมาเห็นเร็วอันซ่อนหลาย ถ้าผู้ใดปลูกแล้ววัน ไว้สะล้อมขายก็ได้ครับ นี่ก็นาสิล้อมมากแล้วนี่คิดว่า นี่ครับ ยางนา เป็นแถวงามกับประดู บ้านบ่นี่ เบิ่งไปเลยครับเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ข้างในยังมีแตะปลาได้มีทุกอย่าง ต้นฮอกกานี่ต้นแค่หน้าก็มี นี่ครับได้มีโอกาสมากก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้อง บ่คิดแต่ว่าในเมืองสิมีกกยางนาหลายปานนี้ นี่นะครับตรงงามเลยพี่น้องเนี่ย ตรงงามดีกว่า มัน20 เมตร ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่เด้นี่ สภาพตรงกลางน่า10 กว่านิ้วเด้นี่ รอบมหาลัยนี่ก็สิประมาณ ถ้ายางนาสิมีเป็นหลายร้อยอยู่ครับ บางคนก็สิมีสาทรมีกะพี่จันทร์ตะกกไม้นี่อยู่ในนี่สิบ่เป็นหลายหมื่นอยู่บ่นี่ นี่มองยางนาพี่น้องวันนี้นี่พระนำมองยางนาครับ นี่ครับจังใดเดี๋ยวผู้ใดอัน ปลูกยางนานี่นี่แหละครับสิได้สิละนี่ต้นนี้อุ้ยตรงนี้ครับว่าพี่น้องเนี่ยอุ้ยงามครับว่าอาลาดเลยว่านี่ มันแย่งมันขึ้น โอ้บ่ค่อยแจ้งมาเลยว่าโทษนะครับนี่ โอ้ย เหมือนมันไม่ค่อยแจ้งพี่น้อง เบิ่งไปในรั้วมหาลัยก็มีพุ่น
กะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ สันต้นตอ ไปส่งลูกสาวที่มหิดลก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากครับ ครับเป็นต้นยางนาที่สวยมากครับ ปลูกประมาณ10 ปีครับ สำหรับมื้อนี้ สองเกลอส่อ channel กะสิลาไปละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้สองเกลอส่อ channel ทางเพจและก็ทาง YouTube ด้วยครับ บ๊ายบายครับ